สวัสดีครับวันนี้พาทุกท่านมาดูต้นข้าวสวยๆครับกําลังก้มรวงครับนี่ฮะยังเขียวปีอยู่เลยนะฮะสมบูรณ์มากครับแล้วก็ดูแล้วสะอาดตาไม่ลกครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมผมอาจารย์นาถโหมเพงครับวังตะกูบางบุนนาคจังหวัดพิจิตรครับอืมนะครับแปลงนาข้าวที่เราเห็นพันอะไรครับพันสีหนึ่งครับ ก็ขอสีหนึ่งก็ขอสีหนึ่งครับอ่ากี่ไร่ตรงนี้สามสิบไร่ครับสามสิบไร่ครับอ่าอนะครับแล้วก็ที่พี่นาถืออยู่ครับนะครับอ่าช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าเอามาใช้อย่างไรแล้วดีอย่างไรคือครั้งแรกหลังจากทําเลนทําเลนเสร็จแล้วก็ใช้โฟซอยฉีดยาคุมค่าไปกับเลนครับสักระยะหนึ่งเราก็ฉีดโฟทีพอเข้าเริ่มตั้งท้อง เราก็ใส่โฟทสองช้อนต่อน้ำยี่บห้าลิตรเสร็จแล้วพอข้าตั้งท้องเสร็จแล้วทีนี้เข้าออกหลังจากเขาเรียกว่าโฮมหลวงครับเข้าวก้มสลัดเกรสรเสร็จแล้วเราก็ฉีดโฟทีอีกครับหนะึ่งช้อนต่อน้ำยี่ห้าลิตรครับอืนะครับ,รบก็แสดงว่าเคล็ดลับของพี่นาเนี่ก็คือใช้โฟซอยผสมกับยาคุมเลนรอบนึงครับผมแล้วก็มาเพิ่มโฟทีในส่วนตอนตอนข้าตั้งท้องเนาะ จากหนึ่งช้อนเป็นสองช้อนใช่ครับระยะต้นก็ฉีดอีกครั้งหนึ่งคือข้าวนี่บางทีแมลงรบกวนแล้วก็ฉีดเลยครับนะครับอ่ะสรุปแล้วการใช้โฟทีโฟซอยเนี่ยปุ๋ยกับยาเคมีพันอะไรต่างๆได้ลดการใช้ไหมครับลดสามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นครับอืมนะครับเปอร์เซ็นครับก็แสดงว่าช่วยลดต้นทุนเนาะครับผมอ่ะพี่นัทเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าตอนนี้ข้าวของเราเป็นยังไงบ้างครับข้าวหลังจากฉีดโฟทีเข้าไปแล้ว แต่ก็อขยายรากต้นแข็งใบตั้งครับต้านทานโรคได้ดีครับอืมรวงใสครับและที่สําคัญก็คือข้าวที่ออกแล้วผมลองดึงดูเต็มโคนรวงเลยครับอืมครับข้าวไม่ข้าวไม่รีบครับใต้โคนรวงนะครับอืมตรงนี้จะทําให้เพิ่มผลผลิตได้ดีครับโอ้โหสุดยอดเลยครับผมอ่ นะครับก็ถือว่าเป็นเคล็ดลับของอาจารย์นาดของเรานะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากครับแชร์ประสบการณ์เรื่องราวดีๆให้กับพวกเราได้ฟังกันผมนัทพงศ์พนทองกเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ